สวัสดีครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี มาเล่นด้วย วันนี้มาจากบ้านหนองตอกแป้นเห็นไหมครับ <coughs> บ้านหนองตอกแป้นอยู่ทางไอ้บ้านเสียวเนาะไอ้เคยไปอยู่เด้ไอ้บินโดรนเล่นแถวนั้นอยู่ โดรนอยู่ทั้งส่งกันเห็นโดรนไม่ได้ผู้เดียวบินอยู่นั่น <laughs> ตอนนั้นมันจัดงานที่ว่าเอ้าวันนี้น้องเขามาเล่นน้ำครับมาคำๆจักหน่อยเด้อครับมื้อนี้ซื้อตำบักหุ่งมาสู่กินครับผมมื้อนี้ตำบักหุ่งขนมเล่มื้อนี้ น้องๆเนาะ เอาโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา กินกันมื้อนี้ เออเออ บรรยากาศคำๆจักหน่อย อืม
แมว อืม
มามาครับ ตำ บักหุ่ง ขนมเล่นี่ <laughs> เด็กไป เอฟ ซี มาเล่นน้ำสิครับเด็กหน่อยโอ้วัยรุ่นครับวัยรุ่นเรียนจบไปข้างนอก
ยังครับอยู่มสามครับ
โอ้เรียนจบแล้ว อยู่มสามอยู่โอ้ อ่าฮะเอาเลยเฮา เออ ลองมึงนะอันตัวซื้อในบ้านว่าร้านที่อ้ายบอกว่า
ซื้อร้านข้างทางทางนี้ครับ
ต้องพี่บ่ครับ อืม ผมสาม
เพื่อนอะไร
สอนมาครบขั้นตัว เออสอนไม่อีกเมื่อกี้ว่าจะหาสอนนั่นเราก็ได้ นั่น อืม ขอทาย
ไอ้มีเขาอะ
บ่มีเลยน้อง โอ้ซื้อมานำนี่ขอ ก็บ่ได้ซื้อมานำ นี่ของอ้ายบ่เนี่ย อ้ายบ่ได้กินอยู่แล้วงั้นก็กินอ้ายบ่ทันได้นะครับ กินตำบักหุ่งแล้วมันเลยเนาะ
มา
มื้อนี้ก็มาค่ำจักหน่อย คนโทรมาหาตัว
ผู้สาวตัวนำ
ฮัลโหลฮะ
นี่ครับนายอัน
อืม
นี่ครับนายอันมันคงอยู่
เออ
ร้านที่ครับ
อืม เคยโทรมาแล้วครับ
ว่าครับ
เตี้ยอ๋อ มาโทรมา
ครับ
อ๋อเอาตัวเรียนอยู่มอใดเง
ว่าสาม
มสามโอ้แสดงว่าตัวกับ รุ่นน้องได้หลายปีตัวนี้
งานอายุเท่าใด
อ้าวตัวบ่กินบ่
กินได้ครับ
อืม ใช่สามสิบแปด สามเจ็ดสามแปดนะ แปดเรียกแบบนี้ ไม่ค่าไม่ค่าก็บ่บ่ถามมาอ้ายบ่
อืม
ว่าซื้อไปไผ
ผมบ่ได้มางานบ้านงานโดนว่างานขับมาแต่งบ่ครับ
บ่ อืม มันมาโดนแล้วตะกี้ตัวเคยมาบ่
ก็ไม่ครับ
อืมบ่อืม
อืม
เฮ็ดได้กรรมแล้วครับ
อืมแซ่บอยู่ รสชาติมันดี ว่าตัวไปซื้อร้าน ที่บ้านอ้ายแถวนี้แม่ค้าเพิ่นรู้จักอ้ายหมดนะ อ้ายเคยไปถ่ายคลิปร้านเพิ่นอยู่
อืม
แต่ว่าซื้อได้ไอ้อันนี้ที่ก็ เขาเจ้ารู้จักเลยล่ะ บ้านหนองตอกแป้น ตอนนี้ก็จัดงานกีฬาดูมันหนองตอกแป้น
อืม
กีฬาสีบ่
อืมเพราะอ้ายเคยเห็นเนี่ย ตะกี้อ้ายไป ที่แถวศาลากลางบ้าน อ้ายไปบินโดรนแล้วแถวศาลาหม้องเขาเขาเจ้ากลางตลาดขายของเด้อ แถวๆนั้น มันสิมีหนองพร้อมเด้แถวๆนั้น
แม่นครับ
อยู่ใกล้ๆองค์ไอ้อิหยังวะอยู่ใกล้ องค์การบริหารส่วนตำบลบ่วะ
อบต
อยู่ใกล้ๆอบตครับ
เออใกล้ๆอบต นั่นล่ะอ้ายไปบินโดรนเล่นแถวนั้น
ไปบินเล่นอยู่ครับ
ฮะ
ไปบินเล่นอยู่ครับ
ง่ายไปบินเล่นอยู่แถวนั้น บินโดรน บินโดรนเล่น <laughs> จะเมื่อตั้งไง ลง YouTube ลงเฟซกันเนี่ยเมื่อ
ยูทูบเลยครับ
YouTube เลยเนาะ ยอดเด้อพี่น้อง เสียบไปเด้อครับ
เด็ด เอาโทรศัพท์มาครับ
ฮะเออเอาเอา มันชาร์จพอได้พอละน้อง
ได้อยู่ครับ
เออเออ ชาร์จพอได้ก็ดีแล้วเนี่ย อืม
อืมมีน้ำบ่ครับ
น้ำมีเดี๋ยวเอาไว้ให้ โอ้ยลืมคิดว่า อ่ะน้ำมัน อ่ะ อืม โอ้ย น้ำเย็นนี่หรอก เออ แซ่บอยู่แซ่บอยู่ ตำบักหุ่ง
วันมื้อก่อนนายอันกินก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์บ่ครับ
แม่นอ๋อตอนได้เบิ่งอยู่ติ
โอ้ถ่ายติดผมอยู่เด้ เสื้อสีแดงไหม
เด้อ เอาตัวอยู่ในร้านบ่
ครับ
โอ้
ผมเอามากดน้ำพอดี
เออ อืม อืม นะครับหันมาทางพี่กันสิแจ้งนะ
อืม
ยอด
กล่องนี้แพงบ่ครับ
มันมันดีมันงามบ่ <laughs> อันนี้มันเพชรเจ็ดเจ็ดพันนี่ล่ะจะซื้อมือสองเขา
แซ่บขนาด
ยากอยู่
เพทูนายอันห่างเลย
อันนี้ได้บ่เพ่ซื้อ เอาไปขายอยู่
ไปนั่นเดียว
ไปได้เก็บเนี่ยนะ เอซีไอ้ควักนี่
มันได้ขายจักบาทครับ
แพงดอกอัน หกพันนี่ล่ะ เอซีโปรเนาะ โอ้เพชรดีเลย แต่ว่าไอ้บอกตัวเพชร ตัวเรียกเพชรมา
แม่นครับ
เพชรดีเลย
อืมจ้ะ
บอกท่าเลยไอ้นึกว่าร้านตำบักหุ่งเขาเจ้าเศร้าขายแล้วคำมัน พวกตัวมาคำพวดเลย
สาว
มันไม่ยิ่งกัน ใต้ที่นอนไอ้เลยนะ
เอาหวัง
อัน
เอามาได้เลิกงานมาเด่น
ไอ้ร้อนไปไสครับ
ไอ้ร้อนว่ะ
แม่นเห็นถ่ายคลิปนำดู
ตายแล้ว เอาแต่เบิ่งไอ้มาแต่ช่วงพุ่นเลยบ่
โอ้เห็นแต่ไปกรุงเทพพู้นไหมครับ
บ่
แม่นครับ
อืม โอเคขึ้นแล้วที่
อืม เลาไปไสครับ
เขาตายไอ้ร้อน
ผมคิดฮอดเลา
ยังบ่ อือ เฮ็ดนำเพิ่นว่าติ